ทีมงานลูกทุ่งดาวรุ่งเมืองใต้ดินน้ำลมไฟพร้อมแล้วสำหรับการสร้างความบันเทิงทั่วไทยโดยระบบเวทีมาตรฐานไฟแสงสีเสียงตระการตานำทีมโดยศิลปินพรหมพร ศรีกระบี่เจ้าของบทเพลงหัดทำอ้อร้อ
ไม่อยากอีทำออโร
อีกเพลงสนุกที่เข้ายุคสมัยโทรไปไม่รับสาย
โทรไปก็ไม่รับสายส่งไลน์ข้อความไปให้
และอีกหนึ่งบทเพลงช้าที่กำลังได้รับความนิยมผู้ชายเกินร้อย
ไม่อยากรักแล้วพี่แก้วมีแควนจังหู
นอกจากนี้ยังมีศิลปินสมทบบนเวทีอีกมากมายเช่นศิลปินน้องรักเมืองกระบี่
เสียงไก่ขัน ดวงจันทร์ทำมุมหลังคา
ศิลปินสุริโยสุริยา
มาเที่ยวเมืองใต้พบสาวถูกใจที่แดนสตอ
ศิลปินนนนารายพัชรนคร
พนมกอง แรมรองจากนครศรีมา
ศิลปินสถาพรนครราช
หนุ่มมอไซวินรักยุพินแม่สาวบิกี
ศิลปินหนึ่งเทพฟ้าใหม่
จากแดนอีสาน มาทำงานที่แดนสตอ
ศิลปินธานีธานีนคร
เป็นพ่อไม้อยู่มาได้หลายปี
ศิลปินเจี๊ยบวรวรรณ ณ นคร
แม่ไม้ขาดรักและอกหักทั้งปี
ศิลปินกล้วยมุดสัง
รักครั้งต่อไปเป็นอย่างไรไม่รู้ที
และศิลปินที่ทุกท่านคุ้นเคยเป็นดาราตลกชื่อดังก้องฟ้าเมืองไทยป๋าเทพซุปเปอร์มัม
ไม่มีสักคนครับมีแต่ผมเคยฟังครับ
มีงานครั้งคราวใดนึกถึงทีมงานลูกทุ่งดาวรุ่งเมืองใต้ดินน้ำลมไฟคุ้มค่าคุ้มราคาโทรเลยศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า แปด สาม เก้า เจ็ด เก้านะจ๊ะ
โอ้โห ยากจริง